แล้วตอนนี้มีอะไรให้พ่อช่วยไหมลูก
อย่างพ่อเนี่ยนะจะช่วยผมได้
พ่ออย่าสร้างปัญหาให้มากนะสิ
เกิดอะไรขึ้นอะออม
ก็พ่อคุณนะสิ เปิดตู้เย็นทิ้งไว้ ป่านเนี้ยค่าไฟขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้
พ่อก็รู้อยู่ว่าเราเดือดร้อนกันเรื่องเงิน พ่อเลิกสร้างประเด็นให้เราทะเลาะกันได้ไหม
อะไรกัน งานแต่งอีกแล้วเหรอ ใส่ไป50 บาทก็พอ
จะทำอย่างนั้นได้ยังไงมันน่าเกลียดที่งานแต่งเราเขายังช่วย1,000เลย
1,000เงินจะกินเรายังไม่มีเลย
ถ้าคุณไม่เอาไปซื้อเครื่องสำอางหมดทำไมเราจะไม่มี
ก็ฉันต้องแต่งหน้า ฉันต้องสวย ฉันต้องไปทำงานไง
พอเหอะผมไม่อยากคุยกับคุณแล้ว
ฉันก็ไม่อยากเป็นคุณเหมือนกันนั่นแหละ
ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอลูก คราวนี้เรื่องอะไรล่ะ
พ่อ ไอ้แปลงผักของพ่อเนี่ย พ่อรดน้ำทุกวันปะ
ก็ทุกวันนะ ทำไมเหรอลูก
มันเปลืองน้ำ หนูต้องการพื้นที่หลังบ้าน หนูจะทำสวนหย่อม หนูจะเอาไว้พักผ่อน เวลาที่หนูทะเลาะกับลูกชายพ่อ หนูจะได้มีที่สงบสติอารมณ์
แต่ว่าตอนนี้มันก็ร่มรื่นแล้วนี่ลูก
ไม่เอา หนูเหม็นปุ๋ยคอกของพ่อ ทั้งหนอนทั้งแมลง อี
ช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยนะลูก ทะเลาะกันเรื่องอะไรล่ะคราวนี้ คราวนี้แกไปทำอะไรให้เขาโกรธอีกล่ะลูก
ก็เรื่องเงินแหละพ่อ ตอนนี้ผมไม่ได้ทำโอทีลูกค้าออมก็ไม่ค่อยมีมันก็เลยเครียด
แล้วตอนนี้มีอะไรให้พ่อช่วยไหมลูก
พ่ออย่างพ่อเนี่ยนะจะช่วยผมได้ผมมีปัญหากันเรื่องเงินพ่อช่วยผมได้เหรอได้ไหมล่ะพ่อ แค่พ่อกินให้น้อยลง มันก็ช่วยผมได้แล้ว พูดแค่นี้ก็น้อยใจ
อะไรกันเนี่ย ใครเปิดตู้เย็นทิ้งไว้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วค่าไฟจะขึ้นเท่าไหร่เนี่ย
เออ ออม พ่อเอง สงสัยพ่อลืมตอนพ่อหยิบน้ำ
พ่อรวยนักเหรอ ผลิตเงินเอง รู้ไหมว่าค่าไฟเดือนนี้เท่าไหร่ ขนาดบางคืน หนูนอน หนูยังต้องยอมปิดแอร์ เพื่อประหยัดให้พ่อ มาเปิดตู้เย็นทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ยนะ พ่ออย่าสร้างปัญหาให้มากนะสิ
เกิดอะไรขึ้นอะออม
ก็พ่อคุณนะสิ เปิดตู้เย็นทิ้งไว้ ป่านเนี้ยค่าไฟขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้
พ่อก็รู้อยู่ว่าเราเดือดร้อนกันเรื่องเงิน พ่อเลิกสร้างประเด็นให้เราทะเลาะกันได้ไหม และอีกอย่างหนึ่งนะต้นมะละกอพ่ออะรื้อไปเถอะ ออมเขาอยากจัดอะไรก็ให้เขาจัดไป ผมขี้เกียจมีประเด็นมาทะเลาะกันอีก
พ่อเป็นภาระขนาดนั้นเลยเหรอลูก
สรุปคุณนัดลูกค้าไว้กี่โมงเนี่ย
11 โมง
ดีฉันจะได้ติดรถไปด้วย
นี่ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นพ่อเลยเนาะ
ใช่ เมื่อคืนออมกลับมาพ่อก็เข้านอนไปแล้ว หรือว่าพ่อจะโกรธที่เราพูดจาแรงกับพ่อ
นั่นนะสิ ทำไมเวลาเราทะเลาะกันต้องไปรวมกับพ่อด้วยเนาะ
อืม เอ๊ะ นี่เงินใครอ่ะ มีจดหมายด้วยเหรอเนี่ย คุณ นี่เงินใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่เงินคุณเหรอ
เปล่า ฉันรู้แหละว่าของใคร มิว เงินนี้หนูเอาไปจ่ายค่าไฟนะ ถ้าเหลือ ก็เอาไปจ่ายค่าแก๊ส ค่าน้ำปลา ถึงมันจะไม่ได้มากอะไร แต่มันก็เป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงของพ่อนะ
ออมพ่อไปทำงานอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่หลายวันมาเนี้ยออมสังเกตว่ามอเตอร์ไซค์ไม่อยู่บ้านเลย
เอ๊ะ หรือว่า
พ่อ ไม่เห็นเจอเลยอ่ะคุณ พ่อไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
นั่นนะดิ
เฮ้ยคุณ ดูวินมอเตอร์ไซค์สิ
30 บาทครับ ขอบคุณครับ
พ่อ
มิ้ว ออม
พ่อ พวกเราขอโทษค่ะ
พวกเราขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรลูก
พวกเราไม่ได้เจตนาจะพูดไม่ดีกับพ่อนะครับ
ใช่ค่ะพ่อ เป็นเพราะว่าเราเครียดเรื่องที่เราไม่มีเงินค่ะ แต่ต่อไปนี้ พวกเราจะไม่ทำกิริยาแบบนั้นอีกแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรลูก พ่อเข้าใจ พอเราไม่มีเงินปัญหามันก็จะตามมา แต่พ่ออยากจะสอนพวกหนูไว้สักเรื่องหนึ่งนะ
ครับพ่อ
ค่ะพ่อ
เงินมันสำคัญก็จริง แต่มันไม่สำคัญไปกว่า การที่เรารักษาน้ำใจของคนในครอบครัวนะลูก
ค่ะพ่อ
ครับ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ พ่อคะ
อะไรล่ะลูกหนูออม
หนูว่าหนูจะไม่ทำสวนหย่อมแล้วนะคะ หนูว่าหนูจะทำสวนเกษตรอินทรีย์ค่ะพ่อ
ก็ดีนะสิลูก
ดีไหมตัวเอง
ดีสิ
จำไว้นะคะ ไม่ว่าปัญหาที่เข้ามานั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เราก็ควรใจเย็นและค่อยๆหาทางแก้ไขมัน แต่อย่าเอาปัญหานั้นมาทำให้ครอบครัวทะเลาะกัน เพราะจะทำให้ทุกอย่างยิ่งแย่ลงกว่าเดิมนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน